สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมษในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องสามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ช่วงนี้จะ ลดค่าครูแล้วก็ค่าทำนายดวงให้นะครับเพราะเนื่องจากหลายคนอยู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดด้วยนะครับก็หลายคนขาดแคลนเรื่องของการเงินแล้วก็รวมถึงรายได้ลดลงนะครับก็เลยเห็นในจุดนี้ก็เลยลดค่าครูให้นะครับหรือค่าทำนายให้ ใครสามารถ สนใจสามารถแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกรกฎาคม 2564 ซึ่งเป็นช่วงกลางปีเนาะ จะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับภาพรวมคือ6ดวง เยอะมากๆเลยในเดือนนี้นะครับเพราะว่า อั้นมาจากเดือนที่แล้วมิถุนายนแค่3ดวงเท่านั้นนะครับ และมีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศี2รอบอีกแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดกันเลยนะครับก็คือดาวอังคารดาวอังคารในช่วงแรกนะครับจะโคจรอยู่ในราศี กรกฎนะครับได้ตำแหน่งนิจ หมายถึง การอ่อนกำลังที่สุดในรอบ12ราศีรวมถึงดาวอังคารนั้นไกลโลกที่สุดด้วยนะครับ อธิบายในทางวิทยาศาสตร์ ทีนี้ดาวอังคารหมายถึงอารมณ์นะครับเป็นธาตุลมหมายถึงการ ลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้นะครับมักจะ control อารมณ์ไม่ค่อยได้เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายโมโหฉุนเฉียวง่ายนะครับและอยู่ในเรือนธาตุน้ำเนี่ยดุในเรือนราศีกรกฎคือราศีธาตุน้ำจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายเพราะเป็นน้ำหมายถึงการไหลลื่นถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยจึง ไม่ค่อยเสถียรยิ่งเป็นลมมาอีกเนี่ยยิ่งปั่นป่วนน้ำทำให้มันเกิดคลื่นนะครับหมายถึงคลื่นทะเลนะครับทำให้มันเกิดการปั่นป่วนในจิตใจเพราะราศีกรกฎเป็นราศีแห่งจิตและใจของ มนุษย์ของเรานะครับดังนั้นจึงทำให้เรารู้สึกเฟลรู้สึกเบื่อรู้สึก อึดอัดหดหู่อุดอู้อะไรเงี้ยครับและไม่พอนะดาวอังคารยังเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรแข็งอีกต่างหากตัวเองอ่อนกำลังแต่ดาวเสาร์แข็งนะครับเล็งมาจากภพกัมมะเล็งมาที่ภพพันธุหมายถึงการกระทำ ที่เหนื่อยยากการกระทำที่ เขาเรียกอะไรเก็บกดเครียดนะครับทำให้คือหมายความว่าดาวเสาร์มันเป็นเกษตรในภพการงานหมายความว่าการงานเนี่ยเคร่งเครียดนะครับมีการแบกภาระเยอะแยะมากมายและดาวอังคารเนี่ย ตัวตนไปอยู่พันธุหมายถึงเกิดความเข้มแข็งแปลว่าตัวเราเนี่ยจะได้รับ หมายถึงตัวเราเนี่ย มีความเครียดความกดดันในลักษณะของการที่จะทำงานเพื่อให้มันเกิดความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับนี่มันคือเหตุที่มาที่ไปเนาะว่าตัวเราต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้หรือจะเป็นการที่ทำให้มั่นคงในเรื่องของการงานแต่มันก็แลกมาด้วยความเครียดความกดดันและการแบกภาระนั่นเองนะครับที่เราต้องเหนื่อยหนัก มันก็เลยทำให้เกิด ความอึดอัดหดหู่ในจิตใจนะครับบรรเลงกันเนี่ยมันก็เลยความเครียดความกดดันจึงถามหานั่นเองนะครับทีนี้ในช่วงหลังนะครับ20 กรกฎาคม 64 ก็จะโคจรออกแล้วนะครับจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับก็จะทำให้ตัวเรานั้นโปร่งโล่งขึ้นมากเลยนะครับหนึ่งคือเริ่มเข้มแข็งขึ้นมาแล้วนะครับธาตุลมสถิตในราศีธาตุไฟกลางธาตุมีกำลังสูงมากเลยเพราะว่าลมไปกระพือไฟให้ไฟมันลุกโชติช่วงแต่ระวังนิดนึงตรงที่ว่า มันเป็นไฟที่ลุกติดแล้วมันลามทุ่งนะครับเขาเรียกว่าไฟลามทุ่งเพราะเป็นไฟที่เสถียรมากหมายความว่ามันจะแผดเผาทำให้เราร้อนตัวเราร้อนไม่พอนะครับคนรอบข้างก็ร้อนไปด้วยนะครับ1เดือนครึ่งจากวันที่20 กรกฎาคมเป็นต้นไปมีทั้งข้อดีข้อเสียดีหมายถึงตัวเราเนี่ย ก็ทำให้ตัวเราเนี่ย มี power มากขึ้นนะครับมีอะไรหลายๆสิ่งมากขึ้นแต่มันยึดติดกับอีโก้เพราะในเรือนอาทิตย์นะครับก็คือราศีสิงห์ทำให้ตัวเราเนี่ย อาจจะทำอะไรด้วยความรีบร้อนจนเกินไปมันร้อนอกร้อนใจครับคือพูดง่ายว่าธาตุลมมันไปกระพือให้ไฟแรงขึ้นหมายถึงร้อนอกร้อนใจทำให้ตัวเราเนี่ยการกระทำไม่นิ่งเลยครับ ต้องวิ่งวุ่นไปทั่วเพราะว่ามันหมายถึงการวิ่งเต้นด้วยนะครับความพยากรณ์จึงหมายความว่าความวิ่งเต้นภพปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นวิ่งเต้นใจร้อนใจร้อนรนในเรื่องของการกระทำที่จะมีการเริ่มต้นใหม่นะครับแต่ก็ได้สิ่งอะไรใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าดีตัวเราจะได้อะไรใหม่ๆเนาะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆณจุดหนึ่งนะครับไม่ใช่หมายถึงว่าเริ่มต้นอะไรแบบยาวนานนะแต่ว่าแค่ณประจำในรอบปีอย่างเงี้ยครับหรือในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาอะไรแบบนี้ไตรมาสอะไรก็ว่าไปเนาะก็ถือว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วดาวประจำตัวอยู่ในภพปุตตะยังหมายถึงความที่ได้อะไรที่มันพึงใจสิ่งที่มันแบบต้องมีการดื่มฉลองเลี้ยงฉลองกันนะครับถือว่าดีถือว่าเป็น เรื่องที่โอเคมากเลยเพราะว่าหลังจากที่เราผ่านความทุกข์ความโศกมาแล้วในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับทีนี้มาเริ่มต้นกันโคจรโยกย้ายราศีดวงแรกในเดือนกรกฎาคมคือดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยย้ายราศีวันที่2กรกฎาคม64เข้าสู่ราศีเมถุนเป็นเกษตรนะครับ ในภพสหัชชะหมายถึงตัวเราจะเข้าสังคม ตัวเราจะมีการปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในช่วงกรกฎาคมเนี่ยโรคระบาดจะยังหายไปหรือเปล่า ถ้ายังไม่หายไปต้องพึงระวังให้มากนะครับ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการเจอคนในสังคมนะ เราก็ต้องพยายาม ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ด้วยการปิดแมส ด้วยการ ยืนระยะห่างกัน หรืออะไรต่างๆนะครับ ล้างมือบ่อยๆ เจลแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยนะครับ สบู่ก็ได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นดีขึ้น แล้วการปฏิสัมพันธ์นี้จะทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถมีทิศทาง มีการวางแผนอะไรใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นในการทำงาน แล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะได้ตำแหน่งเกษตรมาถึงความมั่นคงในระยะยาวจะเกิดขึ้น ด้วยการวางแผนนั่นเองนะครับ ด้วยความคิดไอเดียต่างๆ แล้วก็การปฏิสัมพันธ์ก็จะได้ไอเดียใหม่ๆนะครับ ดาวพระเกตย้ายราศีในวันที่ 9 กรกฎาคม 64 นะครับ เข้าสู่ราศีสิงห์ ในภพปุตตะก็จะวุ่นวายเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับ แต่มันเป็นลักษณะของการแค่แบบยุ่มจิ๋มอะครับ ไม่เยอะ เพราะว่าดาวเกตเนี่ยคือดาววุ่นวาย แต่ไม่ใช่ว่ามัน เหนื่อยหนักการทำให้เราแบบว่าต้อง อะไรซะมากมายขนาดนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปดาวอาทิตย์ย้ายราศีดวงที่ 3 ในวันที่ 17 กรกฎาคม 64 ในช่วงแรกเนี่ยอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ได้ตำแหน่งราชาโชคได้อะไรง่ายๆเนาะ ชื่อเสียงได้ง่าย ต่อยอดในเรื่องของชื่อเสียงได้ง่าย ต่อไปเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรหมายถึงการหมุนวนที่ไม่มีสิ้นสุดก็หมายถึงการวิ่งเต้น และดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงอีโก้ ก็ดังนั้นเนี่ย มีอีโก้แต่มีการวิ่งเต้นแก้ไขปัญหาเพื่อให้ได้มาในชื่อเสียง คือพูดง่ายว่าใครที่กำลังมีการสอบแข่งขันเลื่อนขั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการที่ดี มันจะประสบความสำเร็จได้ แต่ก็เหนื่อยนะ แล้วก็ ทำด้วยมานะของตัวเองด้วย หรือจะเป็นลักษณะของการที่ วิ่งเต้นเพื่อให้ได้บ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆ หรือครอบครัวหมายความว่าการที่จะต้องมีการดิวกับ ครอบครัวของแฟนเพื่อให้เกิดการแต่งงานเกิดการ เขาเรียกว่ามีครอบครัวเนาะอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องหลายๆจุดเรื่องของความมั่นคงอะพูดง่ายๆนะครับ ก็หมายถึงว่ามีการเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นจำนวนประชากรนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเติมเกี่ยวกับอสังหา คือบ้านรถที่ดินมีการซื้อเพิ่มเติมเนาะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ มีเครดิตดี มีเครดิตในการที่จะไปกู้หนี้ยืมสินในการได้อสังหา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนกู้นะครับ ต่อไปดาวดวงที่4นะครับ คือดาวอังคารบอกไปแล้วเนาะ ก็คือดาวประจำตัว ต่อไปข้ามไปดวงที่5นะครับ ดาวพุธเนี่ย ย้ายราศีในวันที่ 20 กรกฎาคม 64 ดวงที่ 5 ใช่ไหมครับ ได้ คือดาวพุธย้ายรอบ2เสิร์ชคำว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วแล้วทีเนี้ยหมายถึงต้องระมัดระวังมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับข้อดีหมายถึงคิดเร็วทำเร็วนะครับทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วแต่มันจะประสบความสำเร็จทุกครั้งหรือไม่นั้น ต้องระวังเพราะว่า ดาวพุธเป็นดาวแห่งการรอบคอบดาวแห่งการสังเกตนะครับคิดสังเกตไปทั่วเนี่ยจะทำให้เรานั้นมีข้อมูลระดับหนึ่งทำให้เรานั้นสามารถ กล้าที่จะเดินต่อไปข้างหน้าถูกไหมครับแต่ถ้าเราไม่มีข้อมูลเดินไปเนี่ยเกิดการผิดพลาดคือพูดง่ายๆเหมือนกับเหยียบกับดักนะครับถ้าเราเดินแบบไม่รู้ หน้ารู้หลังอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยหมายถึงการเอาตัวรอดด้วยนะครับอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยในเรือนธาตุน้ำก็ดีเนาะ พอเป็นดาวธาตุน้ำในทางทักษะเนาะอยู่ในเรือนกรกฎก็ถือว่าเป็นเรือนคู่มิตรด้วยนะครับก็ทำให้ดีนะครับหมายถึง พูดจาแล้วดี มีสีแก่ปากนะครับแต่อย่าพูดมากละปากจะมีสีเอานะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ก็หมายถึงว่าพูดดีก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเจริญแต่ถ้าพูดไม่ดีก็คือว่าคำพูด มีหลักมีฐานนะครับมีความมั่นคงเพราะอยู่ในภพพันธุเนาะก็หมายความว่าพูดจามีหลักมีฐานแล้วจะได้รับผลที่ดีและเสิร์ชหมายถึงบางทีพูดมากเกินไป พูดเยอะนะครับก็ทำให้หลายคนอาจจะรู้สึก เอื่อมนะครับต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับแต่มันมีข้อสำคัญอย่างหนึ่งตรงที่ว่า อย่างที่บอกไปเมื่อตอนคลิปกลางปีเนาะก็จะเป็นการตอบรับที่ดีมากคือดาว2ดวงจะย้ายเป็นราศีพร้อมกันนะครับตามจริง3ดวงด้วยซ้ำแต่คนละราศี1ดวงก็คือดาวพุธ วันที่20กรกฎาคมเนี่ยดาวอังคารกับดาวพุธย้ายเข้าสู่สิงห์ดาว อังคารกับศุกร์ขอโทษครับอังคารกับศุกร์ย้ายเข้าสิงห์แต่ดาวพุธย้ายเข้ากรกฎเนาะก็ถือว่าดาวพุธรอดไปแต่ดาว อังคารกับดาวศุกร์เนี่ยนะครับมันกลุ่มกันนะครับแล้วก็มีองศาทับกันด้วยนะครับ ในช่วงวันที่20กรกฎาคมต้องระมัดระวัง3หน้า3หลังเพราะว่า ดาวพระเคราะห์นี้เป็นพระเคราะห์คู่มิตร อังคารกับศุกร์เป็นมิตรกันนะครับ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแต่ระวังเรื่องของการ โดนหลอก การทำอะไรแล้วไม่ชัดเจนการทำอะไรแล้วหักหลังทรยศเพราะดาวคู่มิตรกับเป็นศัตรูแทนนะครับคือการบังกันของดวงดาวเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ให้ผลที่เป็นโทษเพราะว่า จะมีดาวดวงหนึ่งที่ดับนะครับดาวดวงหนึ่งที่รอดก็ดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าการทำอะไรที่ ปิดบังเพราะมันบังกันไงดวงดาวมันบังกันนะก็เป็นลักษณะนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้มิตรอาจเป็นศัตรูได้นะครับก็จะมีผลเสียหายตามมาต้องระมัดระวังนะครับแต่ยังดีที่มีดาวพุธนั้นเสิร์ชหมายถึงแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับแก้ไขได้อย่าง ทันท่วงที แต่ต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เริ่มแรกอย่างที่บอกไปว่าดาวพุธย้ายดวงแรกวันที่2กรกฎาคมเนี่ยเข้าสู่เมถุนเนี่ยคุณต้องวางแผนแล้วล่ะนะครับในการที่จะเจอคนจะคือหมายถึงว่าเราเข้าไปในปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมถูกไหมครับก็ต้องวางแผนไว้ก่อนว่าควรคบกับใครไม่ควรคบกับใครคนนี้ ไว้ใจได้ไหมคนนี้ไว้ใจไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็เลือกคบคนให้ดีแล้วสุดท้ายปัญหาจะไม่เกิดแต่ถ้าคุณ ไม่ทำตั้งแต่แรกเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอนในช่วงปลายเดือนนั่นเองเนาะก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนของดวงชะตานะครับในช่วง3วันหน้า3วันหลังของวันที่20กรกฎาคมก็ประมาณวันที่17กรกฎาคมจนถึงวันที่23กรกฎาคมนั่นเองนะครับก็ระวังตรงจุดนี้เนาะ ทีนี้เพิ่มเติมนะครับด้วยการที่ดาวมฤตยูในที่เดิมทับตัวเนี่ยก็หมายถึงมีการ ผันผวนนะครับหรือตัวเราเองเนี่ยยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่ตั้งแต่5ปีครึ่งแล้วเหลืออีก1ปีครึ่งนะครับที่ดาวมฤตยูจะอยู่ในตำแหน่งนี้ทำให้เรานะ มีการพลิกผันในตัวตนในความคิดในเรื่องของแบบ ระเบียบแบบแผนต่างๆนะครับทำให้เรานั้นสามารถ ตั้งอยู่ความไม่มั่นคงนั่นเองนะครับต้องระวังตรงจุดนี้เพราะอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะมันหมายถึงการพลิกผันอย่างฉับพลันเนาะ ทีนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตรนะครับที่อยู่ในภพกรรมะการงานค่ำเคร่งเครียดนะครับแบกภาระเหนื่อยหนักนะครับอยู่ เขาเรียกว่าเบียนลัคนาด้วยนะครับเบียนราศีเนี่ยมันทำให้ เขาเรียกว่าเป็นการที่ได้รับโทษจากดาวเสาร์นะครับถึงไปเกษตรก็จริงได้คุณประโยชน์ก็จริงแต่ก็ได้โทษด้วยตรงที่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ ราศีก็ทำให้ตัวเราก็ได้รับผลที่ดีเหมือนกันแต่ว่า ความหนักความเหนื่อยความแบกภาระเนี่ยทุกคนต้องรับนะครับเพราะว่ามันอยู่ในภพกรรมะหมายถึงการกระทำที่ยึดติดเกินไปเนี่ยก็จะนำความเสื่อมเสียมาสู่หรือความผิดหวังมาสู่ด้วยนะครับมันทุกข์ระทมเนาะก็ระมัดระวังคือดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมันจะแปลว่า ผลดีในระยะยาว การที่ได้อะไรเป็นกอบเป็นกำนะครับเป็นภู กองเป็นภูเขาเลยแต่ข้อเสียก็คือความเหนื่อยความหนักความแบกทุกอย่างเอาไว้ด้วยเหมือนกับแบกข้าวสารอยู่บนหัวเนี่ยครับ แต่สุดท้ายก็ได้กินข้าวสารแต่ก่อนที่จะได้กินเขาต้องแบกไว้ก่อนเนาะก็เป็นลักษณะนี้อันนี้คือเปรียบเทียบเพราะยิ่งองศามากๆเนี่ย ดาวเสาร์เดินไปเรื่อยๆเนี่ยครับองศายิ่งมากจะออกจากราศีมังกรเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งเหนื่อยหนักแบกภาระแต่ผลที่ได้ก็จะมั่นคงขึ้นตามตัวไปด้วยเหมือนกับการเลื่อนขั้นนะครับที่เป็นหัวหน้าเขาแต่ว่ามันก็ต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วยเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยในจุดนี้นั่นเองนะครับยังไงก็ในเดือนกรกฎาคมทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ